Gotta catch 'em all.
ครับก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ เข้ามาชมตอนท้ายคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องจะ บอกนะครับ คือว่า ผมมี โปรเจกต์ใหม่ คอนเทนต์ใหม่นะครับ ผมว่า จะทำยังไงนะครับ ที่จะทำให้เครื่องยนต์ ขนาด สิบแรงม้านะครับ แรงขึ้นเร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้อง ผ่าเครื่องนะครับ บางคนอาจจะเดาออกหรือว่าเดาไม่ออกก็ให้คอย ลุ้นกันต่อไปนะครับว่า จะทำอะไร คลิปนี้ ก็จะทำตอน ถึง หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ครับว่า จะเอารูปแบบไหนถึงจะ ทำให้ เครื่องยนต์แรงขึ้น ครับก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ